สวัสดีครับสาวไทยสวัสดีครับผม คนหลายๆครับ บ่เจอกว่าขอบคุณหลายๆครับ หยังเบิ่งหน่อไม้หน่อไม้ไปแกง ไหลเด็ดหน่อมือข้าวไปหน้าครับ หัวใจกรอบๆมาขอบคุณหลายๆครับ ไล่โดนดอกไล่ จะข้าวก็ลงดอก ว่าเสือสวัสดีค่ะสวัสดีครับลูกหมัด คุณหลายๆครับ แม่สาวประทายจากลุงหมัด เล็บสองจ้าขอบคุณหลายๆครับ นี่ขา แม่ว่าดามโคมจากลุงหมัด สวัสดีจ้าหัวหน้าหัวใจเกือบขวานมาสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เริ่มสาบขอบคุณหลายๆครับผม เขามีเจ้าของ ว่าเกิดก่อนบ่ มีจะลูกมาจาก แม่สาวประไทยเด้อครับผม เจ็บคอ ลูกจีจ้าขอบคุณหลายๆกับ สาวบางหน้า ก็ว่าอยู่ไปปารีสไปตอนใด ระดับ ไปง่ายไป แม่บางหน้าสวัสดีครับ ลูกมาเด้อครับผม แม่บางหน้า ลูกมาจีจ้าจากแม่มาหน้าเด้อครับ ไปเราบ่ไปค้นของให้คุณหมอเราบ่ ไปย่ำใด เห็นอยู่บ้านพี่นั่นว่าเห็นบอกอยู่บ้านพี่ ปอมจำพี่จำ สามสิบแมงกับสามสิบยี่สิบเอ็ดแล้วเลย เลือกหาจากขอบคุณหลายครับรักจากใจ สวัสดีเจ้าน้องเสือพี่เพ่นสวัสดีครับผมร่มบนร่มบนแม่ร่มบน อิสระไปใส่กับไปได้เด้อพากันไปได้เด้ออิสระไปใส่พากันไปได้จังน้อยก็ลงกันแหละ ขอบคุณ ทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาหา สวัสดีทุกท่านจ้าจากพี่วันเพ็ญ คนมีเจ้าของลูกมัดดีจ้าจากคนมีเจ้าของเด้อลูกมัด จากไทยภาษาอังกฤษสวัสดีครับครูภาษาอังกฤษ คุณนกสวัสดีครับผมดีจ้าวัตเสือ ขอบคุณหลายๆครับคุณนก โรงเรียนบ้านเลือกเกียรติจ้าขอบคุณหลายๆครับผม แม่รักจากใจจากลงมาดีจากคุณนกจาก จากสาวไทยเด้อจากสาวไทย ลูกมาดีจ้าคุณนกดีจ้าจากรักจากใจ วันนี้เล่าวันนี้สวัสดีครับผมลบแปดส่งกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับผมแม่หมู ลบเก่าลบเก่าขอบคุณหลายๆครับ ดีจ้าสาวไทยจากกันคุณนก ดีจ้าคุณนกจากทุเรียนหวาน ลาวดีกับเจียวเจียวมาสวัสดี อาวตอจากแม่หมูสวัสดีครับผม ลาวดีลาวดีจากคุณนก น้องเจี๊ยบดีจ้าจากกัน ทุเรียนหวานเด้อครับผมคุณนกสวัสดีค่ะจากดาวดี แม่หมูสวัสดีจ้าจาก ทุเรียนหวานทุเรียนหวานจ้าจากกัน คุณนก น้องทุเรียนหวานดีจ้าจาก แม่ หมูเด้อครับผมสวัสดีทุกท่านนะคะจาก ลาวดีดีจ้าน้องเจี๊ยบจากกัน คนมีเจ้าของน้องกินให้หมดจ้า จากแม่หมู แม่หมูจ้าจากกันคุณนก พี่ทุเรียนหวานสวัสดีค่ะจากกันลาวดี น้องคนมีเจ้าของจ้าจากกัน แม่หมูเด้อครับผม น้องวิลาวดีจ้าจากแม่หมูรักจากใจจ้าจากคุณนกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ศาสตร์เวลา พี่หนึ่งสาม ห้า เจ็ดสวัสดีค่ะจากกัน ลาวดีท่านให้ไกลสวัสดีครับผมหัวใจกับกอดมากขอบคุณหลายๆครับ น้องรักจากใจจ้าจากแม่หมู แม่หมูสวัสดีค่ะจากเวลาวดี เลิฟสิบห้าจากพันให้ไกลเลิฟสิบครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ไว้มาเราเอาน้องใหม่ไปแจงแม่หมู เลยเห็นบรรยากาศดีเลยไทย ไหลก็ สิบยี่สิบนาทีก็นักเลยก็เลยนั่นเรียกแล้ว น้องปันในไก่สวัสดีจ้าจากแม่หมูเด้อกับผมวิลาวดีฮะจากกันปันในไก่วิลาวดีกับหูใจกวาดมา เกือบสามร้อยครับขอบคุณหลายๆครับผม จากคุณหนุ่ม ร้องเพลงก็เป็นร้องเพลงเป็นบรรยากาศอยู่นั่งร้องเพลงนี่จะ นั่นคือจะดีเนาะ <laughs> ร้องก็เป็นนะ คุณนกดีฮะจากกันพันในไก่เด้อกับผมมิลาวดีกับ งาไปงาไปว่าซั่นว่า จากคุณมิลาวดี คุณไม่ลาครับ สิบสองจ้าจากพ่อในผ้าสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่หมูดีจ้าจากสาวพ่อในผ้าน้องเจี๊ยบ ดีจ้าจากน้องสาวพ่อในผ้าคู่นกดีจ้าจากสาวพ่อในผ้าเด้อครับผม หลายๆครับผม ตามผมเลิฟเลิฟจาก คู่นก น้องกลมดีจ้าจากแม่หมูเด้อกับผมสวัสดี วันนะจากที่มนาฟ้าใส ดีน่าสวัสดีครับผมดีจ้าคุณนกจากสาวพรนภา ดีมานาดีจ้าจากสาวพรนภาเด้อครับเจ้พรนภาจ้าจาก คู่นก เอฟซี เด็กหน่อยเอฟซีคุณยายร้านซีสวัสดีครับผมมาดามมาดามที่รักจาก คู่นก โอ้เจอก่อนมาจากที่คุณยายร้านซีกับคุณร้ายครับผมดีจ้า พี่หมูดีจ้าจาก เอฟซีคุณยายร้านซีเด้อครับผมเอฟซีคุณยายร้านซี ดีจ้าจากแม่หมูคุณนกดีจ้าจาก เอฟซีคุณยายร้านซีที่ตอนหน้าดีจ้าจาก ซีคุณยายร้านซีเด้อครับผม เออสิบหาจ้าที่แสงดาวสวัสดีครับผมพี่บานาดีจ้าจาก ทุเรียนหวานมาดามข่อยสมัครเป็นน้องเลขาเหรอเด้อ งูหลากเขียวมาจากน้องเสียดีจ้าจากพี่แสงดาวพี่แสงดาวสวัสดีครับผม พี่แสงดาวดีจ้าจากทุเรียนหวานเด้อครับผม ดีจ้าแม่หมูจากพี่บรรณา ป่าใส บรรณาจ้าจากแม่หมูครับ ดีจ้าพี่แสงดาวจากหลักจากใจพี่บรรณาจ้าจากหลักจากใจน้องแม่หนูนาจ้าจากกัน คุณนกดีจ้าพี่แสงดาวจากกัน วันนี้พาหลักจากใจค่ะจากแม่หมู แม่หมูดีจ้าจากกัน อับหยัดใจจากแม่หมูแม่หมูดีจ้าจากอัน พี่สร้างดาวเด้อน้องพรนิพาดีจ้า จ้าจ้าสวยเสมอขอบคุณหลายๆครับผม นี่มีเลือดสิบเจ็ดจ้า โอ้เธอได้เจอกับบ้าคิดถึง ให้เธอจะได้ อดีตความรักของคืน และคนที่รัก ใจไปให้คนอื่นรักเรา จะส่งคืน ที่คืนรับคืนสัญญา ไม่ที่ เธอจะไม่ โอ้ยหด เวลา ดีแสงดาวดีจ้าจากนี่มีเด้อกับน้องจ้าจากพี่แสงดาว จ้าจ้าดีจ้าจากนี่มีเด้อกับผมหิวนอนหิวนอนตีสีลังกาให้เบิ่งแหน่ว่าตัว ว่ากัน จังว่าจะไปเป็นไปทัวร์แล้ว ขึ้นมา ยูทูบบ้าเนาะ ยูทูบบ้าเนาะ ไม่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแหละจังหน่อย พี่หมูดีจ้าจากกันพี่หมีเด้อกับผมสวัสดีไม่มีจากพี่เวลาฝ่าใส น้อง พี่หมีจ้าจากแม่หมู คุณครู่ดีจ้าจากมิมี สาวกลมดีจ้าจากพี่ช่างดาวพี่ พี่หน้าดีจ้าจากมิมีเด้อกับผมมิมีจ้าจากกัน คุณนก มิมีหัวใจกอดมาซี่กอด แสงดาวพี่หน้าดีจ้าจากพี่จันดาวพี่จันดาวหัวใจกอดมา เราสู้สู้จะว่าสู้อยู่พี่จันดาวสู้จน นั่นพอแล้วเนาะ ว่าสู้ ก็สู่กับลบไปตัวเนาะเห็นว่า อ่อนแอก็แพ้ไปคือว่าล่ะใครอ่อนแอก็แพ้ไปล่ะ ความใครอ่อนแอก็แพ้ไปความจริงในโซเชียลมันหายากจริงๆเขาจะว่าเด้ในมุหัวใจกอดมา แล้วจากใจเต้นเชื่อเชื่อมา ลองค่อยๆแท้จากแต่คนได้ยินน้ำหูอัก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 ลองว่าปีนี่เนาะ สวัสดีคุณนกจากกัน ที่หน้าฟ้าใสเล็กที่แปดจากจากกันรักจับใจขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดี อยากให้รู้ว่ารักเรื่องสิบแปดจ้าขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดี รักจากใจจากพี่มาหน้า โปรดช่วยรักษาคนดีโปรดช่วยรักษาคนดี <laughs> แน่นะ คนดีมันอยู่ยากคนดีมันอยู่ยากสมัยนี้ <laughs> คนดีคนจริงใจมันอยู่ยาก คนตัวแหลมอยู่ง่าย ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารัก ไม่รู้ว่ารักมันจากกันคุณนก พี่มาหน้า ดีจ้าจากอยากให้รู้ว่ารักอยากให้รู้ว่ารักจ้าจากแม่หมู พี่หมูดีจ้าจากอยากให้รู้ว่ารักคู่นกดีจ้าจากให้รู้ว่ารักพี่แสงดาวดีจ้าจากให้รู้ว่ารักร้อง ดังดังคู่นกร้องก็เสีย อยากให้รู้ว่ารักหัวใจกอดมาอยากให้รู้ว่ารัก สวัสดีครับจากคุณบิลาวดีอยากให้รู้ว่ารัก ดีจ้าจากอันพี่แสงดาว ที่คุณยายกับ หัวใจกอดมาสวัสดีอยากให้รู้ว่ารักจากพี่มนาภาษา ที่คุณยายราศีหัวใจกอดมากขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับตัวเสียพี่ อามสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพี่อาร์พี่อาร์พี่อามพี่อาร์เนาะขอบคุณหลายครับผม คือบอกคอยได้ยินเสียงจากครูนกสวัสดีแสงดาจากพี่มนาภาษา พี่มูเลิศสิบแปดขอบคุณหลายครับผมพี่อาม พี่อามพี่อาร์พี่อาร์นะ พี่อาร์นั่นแหละเด็กทุกเก่ากับผู้ร้ายครับผมพี่ เรียนฮุกข่อย เรียนฮุกข่อยหนวกแบบเดียวทันละจากกันคุณนก โอ้ต่อเสียตัวนี้ครับสวัสดีครับจากกัน เยี่ยมหมูเด้อครับผม พี่ภาษาอังกฤษแบบง่าไปง่าโอเคโอเคสำหรับสู้ๆมากขอบคุณหลายครับผมภาษาอังกฤษ สวัสดี พี่ พี่ข้าขอลามจากพี่มาภาษาสวัสดีพี่พี่ทุกคนมาร่วมครับจากพี่อาเด้อกับผมพ่อข้าขอลามจากกันคู่นก น้องสาวไทยดีจ้าจากเจมู จากพ่อขอลามจากกัน สาวพรนิพา คู่นกดีจ้าจากเจมูเด้อกับผม ฝากซื้อขอลาม ในจักบัง ว่าสันจากกัน คุณนกเด้อกับผมบอกข้าขอลาสวัสดีครับจากกันวิลาวดีพี่จะพินสวัสดีครับผมโมเตก่อนมาแม่หมูพี่หมูดีจ้าจากกันน้องสาวพ่อฟ้า พี่พินหัวเจกอดมาน้องสาวกูสวัสดีจ้าจากกัน แม่หมูเด้อกับผมพี่พินดีจ้าจากน้องสาวพ่อฟ้าพี่จะพินดีจ้าจากเจหมู บอกข้าเขา ขอลามดีจ้าจากกันพี่แสงดาวเด้อกับผมน้องแสงดาวดีจ้าจากกัน เจหมูน้องเสือน้องเสือจากพี่จะพินสวัสดีครับผมขอบคุณเวลากับพี่จะพิน น้องแสงดาวดีจ้าจากเจหมูสวัสดี คุณแสงดาวจากพี่วันหน้าฟ้าใส ลองรักจากใจดีจ้าจากเจหมูดีคืออะไรตอบหน่อยแม่หมูท่านว่า หูอากอากมาตอบเพิ่นแม่แม่หมูดีคืออะไร ดีคือแบบไหนตอบ เพื่อขาแล้วนะ อยู่พินสวัสดีครับจากพี่แสงดาวไปเสียหน้าแดมสวัสดีครับน้องต่างๆสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม พี่อยู่พินจ้าจากกัน คุณนก หน้าบานฟ้าใส บานหน้าบานฟ้าใส จ้า หน้า บานหน้า ฟ้าใสจ้าบานหน้าฟ้าใสบานหน้าฟ้าใสจ้าจากแม่หมู น้องต่างๆดีจ้าจากกัน สาวพรฟ้าตอบแล้วจ้า ดีคือทุกอย่างค่ะจากแม่หมูวะ สวัสดีจากไทยทุกคนนะคะจากพี่พิน ขอตัวนะคะขี่รถขี่รถไปบ่ายเดินทางปลอดภัยเด้อกับผมคนหนึ่งเรียวดีขอบคุณนะครับผม น้องหมูน้องหมูสวัสดีจ้าจากพี่พิน สวัสดีบริฟ้าจากพี่หน้าฟ้าใสต่างๆดีจ้าจากคุณนก ดีคือนอน กวนคือนางเนาะแม่หมูฮ่าฮ่าจังว่า จากสาวพรฟ้าแม่กลมสวัสดีจ้าจากน้องต่างๆลูกต่างดีจ้าลูกจากกันแม่หมูเด้อขอบคุณบายจ้าน้องเจี๊ยบจากกัน พ่อนิพา คุณวิตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณโอตาเสียสวัสดีครับผมขอบคุณหลายครับผมเบือนยุทธีจ้าขอบคุณหลายครับผมสวัสดีพี่ปีจากพี่มนาฟ้าใส น้องหนูนาสวัสดีจ้าจากพี่ นอนเรือนนาง แม่หมูดีฉันว่า สาวพ่อนิพา ดีนอนจ้าดีนอนจากเกียหมูแม่หมูสวัสดีครับจากลูกต่างๆสวัสดีครับ มาหน้าฟ้าใสจากกันทีวิตา คุณวิตาดีจ้าจากกันอาฟ้าฟ้าพียุพินดีจ้าจากฝันพีผ้า หลังบดีจ้าจากแม่หมู มีภาษาอังกฤษกับ นั่นไม่ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับน้องต่างๆจากคุณวิตา ภาษาอังกฤษกับพี่เกลือให้ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีไทยรถร่วมทุกคนนะคะจากพี่ยุพิน น้องวิตาจ้าจากเกียหมูสวัสดี ครับแม่หมูจากกันน้องวิตาที่ ยุพินดีจ้าจากรู้รัก คุณภาษาอังกฤษดีจ้าจากแม่หมูคุณวีตา สวัสดีครับจากน้องต่างๆอยากให้รู้ว่ารักจ้าจากแม่หมูเด้อกับผมดีตาดีจ้าจากคุณนก พี่ ตาดีจ้าจากให้รู้ว่ารักจากให้รู้ว่ารัก จ้าจากเกียหมูสวัสดีครับยายจะพินมาจากกันพี่วิตา เลือกยิบหาจ้าจากพี่ติ๊กขอบคุณหลายกับผมพี่จะพินหูเจอขวดมาน้องเสือดีจ้าพี่ติ๊กสวัสดีครับ อุ้มขอบคุณหลายกับผม สาวหน้าพี่หมูดีจ้าพี่ติ๊กดีจ้าจากสาวหน้าเด้อกับผม พี่แสงดาวจ้าจาก ผู้นกพี่จะพินสวัสดีครับจากพี่ติ๊กสวัสดีครับ คุณติ๊กจากพี่วิตาหนาจังตังดีจ้าจาก แม่บรรณาเด้อกับผมน้องนกดีจ้าจากพี่ติ๊ก คุณวิตาดีจ้าจากสาวนา สวัสดีครับวัตาซื้อคุณครูใจสวัสดีครับภูมิขอบคุณหลายกับผมสวัสดีครับ คุณพ่อนิพาจากพี่วิตา น้องมาลามดีจ้าจากพี่ติ๊กพี่ดีค้าดีจ้าจากกันฟันให้ไก่เด้อกับผมน้องสาวบรรณาจ้าจากเกียหมู ผู้ใจดีจ้าจากพี่ติ๊กไปหากินพ่อกันหมุนทุกคนเนาะห้อง โอ้น่าเขียวผู้นก คุณปิตาดีจ้าดีฮะอะไรจากกัน กันให้ไก่เด้อกับผมน้องปีจ้าจากเกหมู ปีตาหัวใจก่อนมาพี่ก็ใจดีฮะจากกันกันให้ไก่ แม่หมูดีจ้าจากกัน พี่ติแสงดาวสวัสดีครับ พี่แสงดาวจากพี่ก็ใจดีฮะทุกทุกท่านเด้อจากกันให้ไก่ สวัสดีครับเมโลดี้จากกัน เทียน คุณคู่ใจเด้อครับผม ยายจะพินได้สม ได้ได้สมผิดสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแสงดาวจากกันยายสมผิดเด้อครับผม ใช่ป่ะ เลือบนี้เจ็ดครับต่อกับคุณหลายกับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าดีจ้าหัวอากาศมาจากอยากให้รู้ดัก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ดีจ้าจากให้รู้บลักเด้อกับผมน้องพรนิพาจ้าพี่ติสวัสดีทุกคนครับจากกันคุณคู่ใจ ผู้ใจดีจ้าจากเกียหมูสวัสดีครับอบตเสือจากกัน ญาติสมผิด เงียนมาสิญาติสมผิดภาษาอังกฤษเงียนบ่ อังกฤษดิจ้า เงียนก็ ภาษาปกิจดีจ้าจากกัน มาดามหัวอากอากอากมา มือตะแลตะแลสู้สู้จนว่าเราจะเปียกหัวใจกกอดมา คนหลายกับยี่แปดยี่แปดเรามีแปดจากเจหมู สวัสดีครับน้องกุ้มจากกันคุณครูใจอบตสวัสดีครับจากกัน เจหมูเด้อกับผม คู่ใจดีจ้าจากกัน มาดามกลมพี่สวัสดีทุกคนเด้อจ้าจากกันเจหมูเจหมูดีจ้าจากมาดามกลมสวัสดีพี่ผู้จ้าจากพี่วนาป่าใสเลือบเลือบทุกคนจ้าจากเจหมูเด้อกับผมพี่วนาดีจ้าจากมาดามผมน้องมาดามดีจ้าจากเจหมู สวัสดีครับวันนาฟ้าใสจากกันพี่คู่ใจเด้อกับผม มาดามหัวใจกอดมาขอบคุณหลายครับผม หมูกับจิ้วจี้ขอบคุณหลายครับผม เฮ็ดเกินพี่คู่ใจ ขอท่ากับท่าสหัวอากาศมาจากกันมาดามผมเด้อครับผมเอาสั่นแล้วนะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจ หมดเวลาแล้ว เหลือนาทีหนึ่ง คุณคุณทุกกำลังใจจากคนแรกครับคนสุดท้ายเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม บ๊ายบายพอกันเนาะไหมขอบคุณหลายๆครับผม บายบ๊ายบาย